ครับสวัสดีพี่นานาทุกท่านนะครับ บางท่านก็ น่าจะคิดถึงถามหานะครับ นกนะครับ วันนี้ หยุดงานวันเดียวนะครับ มาหาลุงแกลุงแกสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรเด็ดๆจะแบ่ง แต่ก็ไม่มีไม่กี่ตัวเนาะ
มีไม่กี่ตัวก็
<laughs> มีนกฝึก
มีนกฝึกหนึ่งตัว แล้วก็มีเล็บ
น
นกเล็บขาว
กมงคลเนาะ
นกมงคลหนึ่งตัว
ขึ้นแล้วแต่ไม่ฝึก
ฝึกขึ้นแล้วแต่ยังไม่ฝึก
แล้วก็นกเฉลยเสียงใหญ่
นกเฉลยเสียงใหญ่คารม
คาลม
มีขัดมีหนุน ตัวหนึ่ง
<laughs> อันนี้ก็เตรียมจะไปต่อนกกันแล้วครับ ลุงมืดก็มาแล้วผมรอผมนะครับโอ้หนาววันนี้เพชรบูรณ์เนาะ
เพชรบูรณ์หนาว
13 องศาเมื่อเช้าเนี่ยผมว่าโอ้โหขับรถมาไวไม่ได้นะครับ
โอ้ หนาว
ที่แรกว่าจะมาตั้งแต่ตี 5:30แล้วโอ้ไม่ไหวหนาว
หนาว
<laughs> นี่นะครับ นกลุงเกะเอาเดี๋ยวไปชมนกฝึกกันก่อน
เอาตัวฝึก
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นนกเสียงกลางเสียงดีมากเสียงเพราะ
คารม
คารมเรียกผสมครู ขยันเก่ง
ขยัน
เอาออกไปต่อข้างบ้านแล้วลุงเอาไปต่อข้างบ้านแล้วแต่ยัง
ดูในกรงก็จะสีดิ้นๆหน่อยนะครับ ตัวนี้มันจะนั่นๆหน่อยแต่ถ้าขึ้นพะเนียดแล้วเป็นไงลุง
ขึ้นพะเนียดเราจะขันดีถ้าได้ยินนกก็เอาเลย
ขยันนะครับ
ไม่ดิ้น
อายุดีแล้วนะครับ
อายุได้ขวบแล้ว
อยู่ในกรงมันตื่นหน้าผมนะครับ ดันกรงสีคอจะขนจะปุยๆหน่อยเนาะนกตัวนี้
มันจะ
นกสายภูเขาอย่างนี้แหละครับ
สายภูเขามีไอ้ขนหนวดแมวเยอะเลยตัวนี้
โอ้นี่นะครับ
ช่วย ขนหนวดแมวเยอะ
ดูครับคอมันก็จะปุยๆหน่อยมันดันกรงนะครับ เวลาตื่นคนนะครับ ผมเข้ามาเมื่อกี้ดันอู้ <laughs> เบรกหน้านะครับ อันนี้ก็นิ่งหน่อยละ
แต่ขันทั้งวันตัวเนี้ย
ขยันนะครับ
ขยันทั้งวันแต่ดิ้นแต่ใส่พะเนียดแล้วขันทั้งวัน
นี่นะครับ นกดิ้นจะมีข้อดีมันขยันนะครับ
เสียงดี ขยัน
เดี๋ยวถ้าเล่นๆไปเดี๋ยวมันก็นิ่งนะครับเอาแล้วก็บอกกันตรงๆเนาะ
พูดตรงๆเลย
บอกว่ามันดิ้นในกรงก็ดิ้นนะครับ แต่มันจะดิ้นดิ้นดิ้นพอประมาณนะครับ
ดิ้น พอประมาณ
อันนี้มันตื่นคนนะครับ <laughs>
แต่ขึ้นพะเนียดเราจะขันเลยเพราะว่าใส่พะเนียดลุงก็ไปใส่พะเนียดข้างบ้านแล้ว
ลุงเคยเอา
ใส่พะเนียดแล้ว
ออกป่าอยู่เนาะ
ออกป่าแล้ว
แต่ยังไม่ให้ติดเฉลย
ยังไม่ได้ติดเฉลย
ตัวนี้นะครับ เสียงกลางคาลม
เสียงกลางคารม
กุกเดียวเนาะ
กุกเดียวเรียกผสมครูขยันเก่ง
มีคาลม
ถ้าใครชอบแบบว่าที่จะเอาไป
ไป
สำหรับเป็นนกต่ออนาคตอ่ะบอกว่าเก่งเลยเก่งเลย
เอาไปค่อยๆฝึกเอาเนาะ
ค่อยๆฝึกเอา
ลุงก็ฝึกไว้ให้นะครับ แขวนต้นไม้ไว้นะครับ อันนี้มันตื่นผมนะครับมันก็จะเลยดันๆเดี๋ยวให้ดูลายสักหน่อย
เอาดูลาย
มันจะดันไม่รู้เดี๋ยวเราเอาไปทางนู้น
สไตล์เดียวกันเลย
นี่นะครับดูลายครับ นกตาปนๆนะครับสอตาก็แทงๆเหมือนตัวเมียแต่ไม่ใช่ตัวเมียนะลุงเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นะครับ นกตัวเมียมันดูที่สอตาก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้อายุเท่าไหร่ปีกว่าแล้วนะลุงเนาะ
ได้ขวบแล้ว
ขวบแล้วนะครับ หางก็ปุ้นๆอย่างนี้ครับ
หางมันปุ้น
ดูเกาะหลังครับ
ทุกตัวทุกตัวนกลุงอ่ะเป็นงี้ทุกตัวเลย
<laughs> <laughs> แต่เล่นเรื่องเล่นนี่
แต่ว่า บอกว่าแม้แต่นกต่อก็ไม่มีหาง
นกต่อก็ไม่มีหางนะครับ
เพราะเป็น
สายภูเขา
สายภูเขาร้อยมันเป็นอย่างนี้
ลูกเขาเทนะครับ แกบอกคนนกแมวเยอะ
ส่วนแมวเยอะตัวเนี้ยน่าจะหมาน
นี่นะครับ
เริ่มเข้าคนละ มันเริ่มนิ่งแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันเข้าคนแล้วมันก็จะนิ่งนะครับ
เนี่ยเห็นไหม
ดูลายดูอะไรครับ ท่านใดสนใจก็ ไวใครไวก็คนนั้นแหละเนาะ
ขยันมากขยันตัวเนี้ยบอกว่าขยันเลย
นกขยัน นกขยัน
บอกว่าเก่งเลยละ
ตัวไหนเดี๋ยวนี้ต้องต่อลุงแกะแกจะต่อคัดนกอย่างเดียวเนาะ
คัดนกอย่างเดียว
ไปตามพวกคารม
ใช่
ริวตันสามกุกแค่นี้เนาะถ้าธรรมดาก็ไม่เอาเสียงดีก็ไม่ค่อยเอาเนาะ
แค่นี้ ไม่เอาต้องมีคารมด้วย
ต้องมีคารมตัวนี้ก็ถือว่าคารมเยอะนะ
มีอ่าง คารมเยอะ
นี่นะครับเอาไปก็เอาไปให้เข้าหน้าเข้าตาเนาะนกมันเป็นนกเจ้าของเดียวต้องเข้าใจหน่อยนะครับบางตัวมันก็ปรับตัวไวบางตัวมันก็ปรับตัวช้านะครับต้องทำใจหน่อยนกสายภูเขานะครับแต่ถ้ามันเข้าหน้าเข้าตาได้แล้วก็โอเคนะครับ
แล้ว สายภูเขา จะบอกว่าขยันมากนกตัวนี้เก่งขยันเสียงดี
ดูคามครับคามจุก้นเลยครับ ตื่นกล้องด้วยนะครับนกไม่เคยมีใครเข้ามากวนนะครับ ดูครับดูคามครับ อ่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ
หนวดแมวเยอะเลยขนหนวดแมวน่าจะหมาน
ประมาณนี้นะครับนกฝึกนะครับ
นกฝึกตัวนี้เป็นนกฝึก
เข้าพเนียดแล้ว
เข้าพันเนี่ย
ขึ้น
สามรอบ
3รอบนะครับ
ขึ้นเข้าป่าแล้วรอบนึงแต่
แต่ขึ้นกับบ้านนี่ <laughs> เยอะ
เยอะ
นี่นะครับปีกกระชิดดีนะครับเดี๋ยวต้องรออีกขนนึงเนาะมันจะเนียบกว่านี้นกนะครับ
ใช่ใช่
โอเคครับตัวนี้หนึ่งกุกคารม
ตัวเขาลง
นกฝึกนะครับเดี๋ยวไปดูนกมงคลกันต่อไปนะครับ
ไปดูนกมงคลเดี๋ยวให้นกมงคลไปตัวนึง
แบ่ง FC ต่อมานานแล้วไม่จีบอยู่นานยังไม่แบ่งเนาะมันยังไม่ขึ้นดีก็ยังไม่กล้าแบ่ง
ขึ้นตอนนี้มันขึ้นแล้วพร้อมจะฝึกเอาไปฝึกเอา
แต่ถ้าจะไปเก็บไปเป็นนกมงคลก็ได้เนาะเดี๋ยวไปชมน่ะนิ่งแล้วใช่ไหมอยู่กับลุงแกะนิ่ง
นิ่งแล้วเห็นไหม
นี่นะครับนก ถ้ามันเข้าหน้าเข้าตาเจ้าของแล้วมันก็นิ่งนะครับดูแต่ผมเข้าไปนี่ดิ้น <laughs> นี่นะครับตาแดงโล่เลยนะครับ สวยนะครับดูดีๆสวย
สวยมาก
นิ่งละ จะจัดตัวนี้ไปให้ FC นะครับ นั่นๆมาหาลุงแกะนุ่นลุงมืดนั่งฟิงไฟอยู่หนาว เดี๋ยวไปชมเจ้าเล็บขาวนะครับ
อันนี้เรียก
นะครับนี่ตัวนี้เล็บขาวนะครับนกอายุดีแต่ไม่ได้ฝึกเนาะ
มันฝึกขึ้นแล้ว
เอาไว้เป็นนกมงคล
มันนกมงคล
นิ้วก้อยขาว
นิ้วก้อยขาว
นิ้วก้อยซ้ายนะครับดูครับดูครับ ขาวนะครับ
นก
เสียง
เสียงกลางๆ
กลางคารม
คารมมีขัดมีนุนด้วย
ดูครับสวยตัวนี้เนียบนะครับเนียบ
ตัวนี้เนี่ย
เนียบหน่อย นี่นะครับ
ตัวนี้ของบอกว่าของดีเลยตัวเนี้ย
<laughs> นี่นะครับ
เพราะว่าข้อดีคือนกมงคลละหนึ่ง
แล้วนิ่งดีด้วย นิ่งค่อนข้างนิ่งนะครับ
ก็เป็นนิ่ง
นกปีนกชนขวบแล้วเนาะ
ร่วมสมขอบแล้ว
เอาไปเก็บไปทำนกมงคลก็ได้นะครับ
ไม่ต้องต่อก็ได้แต่เป็นคารมดีตัวนี้
นี่นะครับ
มีขัดมีหนุนด้วย
มีเสี้ยนสอนิดๆนะครับที่ผม
มีเส้นสออกหน่อย
นะครับโอ้สวย
ๆแต่ลายหลังก็บอกว่าสวยมาก
สวยสวยครับตัวนี้
เห็นไหมแถวเรียงเป็นแถวยิบเลย
โอ้สวยครับ
มันข้อดีมันเป็นนกมงคลน่าเก็บ
นิ่งนะครับตัวนี้
น่าเก็บตัวนี้
ค่อนข้างนิ่งหน่อย โอเค
เหมาะกับคนที่สะสมของแปลกๆอ่ะ
<laughs> หายากนะครับเล็บขาว
หายาก
เดี๋ยววันหลังจะไปบุกบ้านลุงมืดมั่งลุงมืดนกเยอะ
เพื่อนนกเยอะเป็นร้อยลุงมืดอ่ะ
<laughs> ยังไม่ไปถึงสักทีมาแค่บ้านลุงเกะนะครับ นี่โอ้นิ่งนะครับตัวนี้ใครได้ไปก็คุ้มนะครับนี่นะครับ <laughs> โอ้นิ่งครับตัวนี้ใครได้ไปคุ้มนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้ฝึก
แต่เกะเอาก็เอาแขวนต้นไม้ไว้อยู่เนาะมันก็ขันก็คูกันทั้งวันนะครับ
ทั้งวัน
นี่นะครับนก โอ้มันหนาวนะมันก็ห่มผ้ากันนะครับนกอากาศมันเริ่มหนาวนะครับเพชรบูรณ์ อ่ะตัวนี้ก็ หนึ่งกุก
หนึ่งกุกคารม
หนึ่งกุกคารม เป็นนกมงคล
เล็บขาวนก
นะตีเป็นนกมงคลไปตัวนี้นะครับ
ของดีของดีตัวนี้
แต่ก็เริ่มฝึกแล้วครับถ้าจะเป็นสายต่อนะ
ก็ได้ ลายหลัง
เฉลยตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นเฉลยไอปลาตัวนี้
เจ้าป่านะครับตัวเมื่อกี้ครับ
ไอเฉลยไอเขื่อน
ตัวนั้นเฉลยเจ้าเขื่อนนะครับเป็นต่อนะครับนก
เป็นต่อตัวนั้นเป็นต่อแล้ว
เป็นต่อทั้งคู่
ฝึกแล้วแต่ยังไม่ได้เอาไปออกป่าเป็นจริงเป็นจัง
ใช่แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ฝึกออกป่าเนาะแต่ตัวนู้นนั่น
ไม่ได้ฝึก ออก
ค่อนข้างจะเริ่มมีประสบการณ์นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs> แต่ตัวนี้ก็เอาไปเป็นนกมงคลนะครับเล็บขาวนะครับ เห็นหรือเปล่า
เห็นไหม
เห็นครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู
ดู ถ้า ซูมให้เขาดูหน่อย
ก้อยซ้ายนะครับ
ใช่
อ้าวอันใดสนใจก็ โทรสอบถามได้ดูครับนิ่งโอ้พองขนใส่เลย ฝึกเล่นขนได้ครับให้มันเก่าๆก่อน <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูนกเฉลยต่อไปเสียงใหญ่เนาะ
ใหญ่
นู่นครับลุงมืดลุงมืดสวัสดีครับผม โอ้นู่นเตรียมนกมาแล้วนะครับจะไปถล่มตรงไหนกันนี่ก็ไม่รู้ ไปเก็บนกหน่อยว่างั้น <laughs>
เดี๋ยวให้ขึ้นก่อนตอนนี้เดี๋ยวเขาจะแบ่ง
เดี๋ยว
การถล่ม
เร็ว
รอให้ขึ้นก่อน
รอให้ขึ้นก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่แบ่งเนาะ
ตอนนี้มันยังไม่ขันยังไม่อะไร
ใครสนใจจิบไว้ได้เนาะแต่ต้องรอ
รอก่อน
ยังไม่ใจร้อนนะครับ
ยังไม่ใจร้อน
นิวตันคาลมเสียงกลาง
เสียงกลาง
เดี๋ยวไปดูนกเฉลยเสียงใหญ่วันนี้ผมจะจัดไว้ให้ FC สักตัว ได้มาอาทิตย์กว่าๆนะครับเสียงใหญ่มากเนาะลุงเนาะ
เสียงใหญ่
นี่ตัวล่างครับนี่
นี่ตัวสวยๆเขาเนี่ย
นะครับ เสียงใหญ่คาลมกุกเดียวเนาะ
กุกเดียวคารม
นี่ครับมันมีตัวหางสวยกว่าเขาตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ เฉลยเจ้า
อันนี้ของไอ้เฉลยไอ้ปลาเหมือนกัน
ป่านะครับใครสน มี FC หลายท่านนะครับถามว่านกแบบว่าคัดป่าเนาะ
นี่นกคัดป่า
นกคัดนะครับนกคัดนะครับคัดแล้วตามต่อตามตัวนะครับไม่ใช่ว่าต่อซีซัวนะครับ
ต่อตามตัว ต่อตามตัว
สนใจก็โทรสอบถามได้เลยหนึ่งกุกเสียงใหญ่คาลมนะครับมีขัดมีหนุนเนาะ
คารม นี่
อู้ตัวนี้นานไหมกว่าจะได้ลุง
โอ้โห เกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงนะครับสายภูเขานะครับ
สายภูเขา
ใครสนใจจะเอาไปเลี้ยงนะครับ นกราคา ถูกๆนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับ
ราคารากหญ้านี่แหละ
ราคารากหญ้าเอาไปเลี้ยงกันนะครับ
ไปเลี้ยงกัน
จะขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่ที่ท่านเลี้ยงแล้วทีนี้ก็อยู่ที่ตัวนกด้วยนะครับ
เพราะว่านกอยู่ในกรงนะ
แต่อันนี้เราก็คัดมาจากป่าทีนึงแล้ว มันต้องคัดหลายรอบนะครับ
คัดมา
นกกว่าจะเป็นนกฝึกได้
ใช่
มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นต่อทุกตัวนะครับ
ไม่ใช่ของง่าย
ไม่ใช่ของง่ายนะครับไอ้พวกที่ว่าฝึกนั่นก็คือว่าคัดแล้วคัดอีกนะครับ ถึงจะแบ่งได้นะครับ ของไม่ดีก็ไม่อยากให้ไปนะครับ นู่นนะครับ เริ่มขันแล้วนกลุงเกะ อยากออกป่าแล้วนกต่อ <laughs> ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่ง
นกเสียงใหญ่
นกเสียงใหญ่
FC ถามนะครับ อยากไปฟังนะครับ ส่วนมากก็ไว้ฟังแล้วนกเสียงใหญ่ เลี้ยงให้มันขึ้นขันเต็มเสียงดีๆมีขึ้นกรงอีกตัวหนึ่งนะไปดูสิไปดูสิ
แล้วก็มีขึ้นกรงไว้นั่นอีกตัวหนึ่ง เสียงใหญ่ จะไป
ตัวนี้ที่ว่าขึ้นกรงไว้แล้วตัวนี้ก็เสียงใหญ่กุกเดียวนะครับ
ก็สวย เสียงใหญ่ กุกเดียวเสียงใหญ่
แต่ขึ้นกรงไว้หลายเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ขึ้นเต็มที่เนาะเพราะว่ามันก็ขันแล้วแต่ขันแล้ว
ยัง มันเพิ่งขันแล้วเพิ่งขันแล้วตัวนี้เสียงใหญ่
แต่ดูลายครับดูลาย ดูลายโอ้ลายสวยนะครับ ขนเนียบเลยนกป่านะ
ลายคอละเอียดจิ๊บเลย สวยนกตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็ถ้า FC สนใจก็แบ่งได้อยู่เนาะผมจะได้เอาไปคู่กัน
แบ่งได้แบ่งได้
เพราะว่ามาไกล
ถ้าแบ่งได้แบ่งได้
โอเคนะครับ
ถ้าพูดถึงว่า FC อยากได้ก็แบ่งได้ลุงแบ่งให้ได้
ใช่เอาไปคู่กันเนาะเสียงใหญ่คารมเหมือนกัน
ใช่
ตัวนี้หางปุ้นตัวนู้นหางเต็มนะครับ แต่ตัวนี้ขึ้นกรงไว้ประมาณ
ประมาณได้เดือนนึงแล้ว
โอเค ดูลายครับโอ้ลายงามงาม
ตัวนี้สวย
ถ้าไม่มีใครเอาผมก็จะเก็บไว้ เพราะว่ากรงว่างเยอะเลยอยู่บ้าน
สวยมากตัวนี้ สวยมากเลยตัวนี้
<laughs> สวยมากนะครับ
สวยลายสวย
ถ้า ขึ้นเป็นนกฝึกก็ราคามันก็จะได้อีกเนาะอันนี้เราก็แบ่งในราคานกใหม่นะครับ
ราคานกใหม่นกพร้อมคัดผ่านนี่แน่
ครับเอา โอเค ขนกคัดผ่านนะครับพูดกันอย่างนี้ดีกว่านี่ขึ้นกรงไว้แล้ว
พูดง่ายๆนกแบบนี้ก็คือนกคัดผ่าน
นะครับ
ลุงก็บอกพูดตามความจริงอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่ดีโอ้หูช้างไงมั้งลุงตัวนี้
ดูอย่างคือเป็นนกช้างไง เนาะ
หูมันพองๆเนาะ
โหมันพองไง
แต่มันต้องดูตอนนิ่งๆครับนก อันนี้มันใช่นกมันยังดูยากครับ
รอให้มันนิ่งๆก่อนนกนี่มันนก ถ้าลุงดูคนเดียวเนี่ยมันจะนิ่งกว่านี้อันนี้มันเหมือนกับแปลกหน้าเข้ามา
ใช่ใช่มันตื่นกล้องด้วยนะครับ เห็นไหมพอผมออกมานิ่งกึบเลย
นิ่งนิ่ง
ตัวนี้นิ่งครับนก เพราะว่ามันขึ้นกรงไว้ 2-3 เดือนแล้ว
ดูลายมันละเอียด
โอ้ลายงามครับ
คุ้มตัวนี้ลุงก็บอกคุ้ม
เอาท่านใดสนใจ มีประมาณ4ตัวเนาะนกฝึก 1
อืม นก
แล้วก็นกมงคลที่ว่าพร้อมฝึกก็1 แล้วก็นกใหม่อีก 2โอเคเดี๋ยวไปหา
หนึ่ง สอง